ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ บริษัทวันมอร์ลิงนะคะ ได้มีโอกาสมาบริจาคของค่ะ ในบ้านพักฉุกเฉินนะคะ วันนี้เราอยู่กับผู้อำนวยการนะคะ แล้วก็ท่านผู้ช่วยนะคะ
ตึกที่สองจากเนี้ยไปก็จะเป็นเกสเฮาส์ ใช้บริการนี่ได้นะ ไม่เพราะว่าเรา มันนานแล้วคือ
ขออนุญาตสอบถามค่ะ คือที่นี่อะค่ะ ก็คือความเป็นมาอย่างไรคะ
ค่ะก็ทางเราก็เป็นองค์กรพัฒนาเอกชนนะคะเริ่มต้นโดยคุณหญิงกนิษฐาวิเชียรเจริญนะคะท่านได้รับบริจาคที่ดินแล้วก็ระดมทุนในการจัดตั้งเป็นสมาคมส่งเสริมสถานภาพสตรีนะคะงานหลักก็คือจัดตั้งบ้านพักฉุกเฉินเพื่อรองรับผู้หญิงที่ประสบปัญหาซึ่งปัจจุบันก็จะมีผู้ประสบปัญหาความรุนแรงในครอบครัวแล้วก็ผู้หญิงที่ตั้งครรภ์ไม่พร้อมนะคะก็ขอบคุณทุกๆคนมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
บริษัท วันมอร์ลิงค์ จำกัด รับกำจัดกากอุตสาหกรรม และให้บริการขนส่งกากอุตสาหกรรมทุกประเภท มีมาตรฐานบริการถูกต้องตามกฎหมาย มีคุณภาพและใส่ใจงานบริการ One Stop Solution คุยที่เดียว การันตีจบทุกงาน เลือกวันมอร์ลิงค์ค่ะ